สุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมคะคุณหมอพรเทพบอกว่ามี 10 วิธีเลี่ยงมะเร็งมาฝากจะเป็นวิธีอะไรบ้างนั้นมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้คุณหมอวันนี้เรื่องน่าสนใจมาก
เพราะว่าเป็นสาเหตุการตายที่สำคัญลำดับ
ๆอืม
2-3 ของประเทศไทยนะ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงว่า10วิธีเนี่ย เราทำไงให้รู้กลไกการเกิดมะเร็งก่อน
นั่นสิคะคุณหมอ
คือมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากเซลล์การแบ่งตัวของเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นตลอด24ชั่วโมง
ตอนนี้ก็ยังเกิดใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่มีหยุด เกิดตลอดเวลาโดยเฉพาะเซลล์ที่ผิวหนัง
อ่า
ใต้ผิวหนังมันก็จะแบ่งเซลล์ขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วมาซ่อมแซมเซลล์ แล้วก็ เซลล์ไม่ดีก็กลายเป็นขี้ไคลไป แล้วก็ เรื่องเซลล์ที่จะมาซ่อมแซมกล้ามเนื้อกระดูกอะไรเงี้ยมันต้องเกิดใหม่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ที่สำคัญอย่างยิ่งคือ เม็ดเลือดขาว
อืม
เม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งเนี่ย ผิดออกมาใช้เนี่ยได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงก็ตาย
ค่ะ
ก็ต้องผลิตขึ้นมาทดแทนไม่งั้นไม่มีภูมิต้านทานก็
อ
โดนโจมตีก็ตาย
ืม
เม็ดเลือดแดงก็ ผิดตลอดเวลาแต่ว่าเซลล์หนึ่งจะอยู่ได้3 เดือนเสร็จแล้วก็หามมันไปเปลี่ยนเพราะนั้นไปทิ้งที่ตับ
ค่ะ
ที่ม้ามและตับ
อืม
ฉะนั้นร่างกายเรา เปลี่ยนแปลง การแบ่งตัวตลอด24 ชั่วโมง
ค่ะ
มันก็แบ่งผิดพลาดได้
มีโอกาส
มันแบ่งผิดพลาดได้ตลอดเวลาแต่ว่าไอ้ที่มันแบ่งผิดมาเนี่ย
อืม
ร่างกายก็มีกระบวนการทำลาย
คือจะจัดการยังไงใช่ไหมคะคุณหมออืม
จัดการกับมันเองเลย ก็มีเม็ดเลือดขาวบางประเภทพวก T เซลล์เคยได้ยินไหม
ที เซลล์
T เซลล์ที่สู้โควิดสู้โรคนู้นนี่นะแล้วก็
อืม
NK เซลล์ก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดตัวเล็กนะ
ค่ะ
มันจะมากินแล้วมันก็จะถ้ามันกินแล้วตัวมันเองทำไม่ไหวมันเยอะมากเซลล์มันเองเยอะๆมันก็จะไปบอกเพื่อน ส่งสัญญาณไปบอกให้เม็ดเลือดขาวตัวอื่นมากิน
อ
ทำลายืก่อนอื่นนะเราต้องทำให้ระบบเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรง
ม อื
ภูมิต้านทานเราแข็งแรงเพื่อกำจัดเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาได้นะ
ม ค่ะ
ทีนี้ไอการที่ทำให้ร่างกายเราแย่แล้วภูมิต้านทานเราแย่เนี่ยเกิดจากสาเหตุ หลายข้อด้วยกัน
มีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ในขั้นแรกคือเรื่อง พันธุกรรม
พันธุกรรม
พ่อแม่เป็นมะเร็งเต้านมลูกโอกาสเป็นเยอะเราต้องดูพันธุกรรมพ่อแม่เราใครเป็นมะเร็งอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วมันจะเกิดตอนอายุเท่าไหร่มันจะบอกเลยนะต้องไปตรวจหามะเร็งชนิดนั้นอันนี้ก็คือต้องดูพันธุกรรมว่า ครอบครัวมีประวัติไหม
อืม
แล้วต้องตรวจแต่เนิ่นๆในข้อที่หนึ่งเลยเลี่ยงนะต้องตรวจให้เจอเพื่อที่จะได้ดูแลรักษา
ค่ะ
อันที่สองเลยก็คือเราต้องออกกำลังกาย
อันนี้สำคัญเหมือนกัน
150 นาทีต่อสัปดาห์ เพราะการออกร่างกายเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยจะไม่เลือดไหลเวียนดี
อืม ค่ะ
แล้วก็มีสารตั้งต้นที่จะไป ช่วยกระตุ้นให้ผลิตเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นออกกำลังกายก็มีหลายแบบ แอโรบิกโยคะเดินจ็อกกิ้ง
ค่ะ
ว่ายน้ำขี่จักรยานแล้วแต่เราถนัด
เลือกตามที่เราถนัดกับเหมาะสมกับวัย
ครับก็คือการออกกำลังกายก็จะทำให้ร่างกายไม่อ้วนด้วยพออ้วนแล้วภูมิต้านทานมันก็แย่ลงอีกนะอันนี้ก็โดยหลักการนี่ข้อที่ 2ข้อที่3เลยก็ต้องกินอาหารพวกนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
บรอกโคลี
อา
กะหล่ำดอก
อันนี้คือก็ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระไหมคะคุณหมอ
กะหล่ำ ใช่พวกนี้เนี่ย คือ การที่เรากินของพวกนี้เข้าไปในร่างกายเนี่ย มันมีสาร ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มันก็
อืม
เป็นอาหารที่ดีสำหรับแบคทีเรียดีๆโปรไบโอติกในลำไส้
เป็นอาหารให้เขาค่ะ
กินเข้าไปแล้วก็กล้วยด้วยนะกล้วยก็เป็นพรีไบโอติกที่จะไปเลี้ยงแบคทีเรียดีๆถั่วด้วย
ค่ะ อืม
ผักพวกนี้ผลไม้พวกนี้ดีๆหมด
หลากสี
เราต้องกินเข้าไปแล้ว แบคทีเรียดีๆมันจะไปสร้างภูมิต้านทาน
ค่ะ
โดยทางอ้อมก็คือ มันเป็นสาร เพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายนะข้อที่4ก็คือ
อืม
เราต้องเลิกบุหรี่
เลิกบุหรี่
เลิกบุหรี่เลยนะเพราะว่าบุหรี่เนี่ย มันทำให้เส้นเลือดมัน อักเสบตลอดเวลามะเร็งปอดนี่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันเกิดการระคายเคืองผู้หญิงก็มะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกเป็นได้หมด
เออ ควันบุหรี่ อืมค่ะ
ต่อไปเหล้า คือไม่ดื่มสุราเพราะดื่มสุราเป็นมะเร็งตับ
อืม
แล้วก็มันก็จะทำให้ภูมิต้านทานในเรื่องของการจัดการนี่แย่ลงด้วยนะ
ค่ะ
5นะ6ก็คือ เราจะต้อง มีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย ปลอดภัยเพราะอะไรเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า
ปลอดภัย เพราะ อืม
มันจะติดไวรัสชนิดหนึ่งเรียกว่า Human Papilloma Virus
อืมอืม
HPV
ค่ะ
ไวรัสตัวนี้จะกระตุ้นให้เกิดมะเร็ง
ปากมดลูกแล้ว
ในผู้หญิงปากมดลูก
อ๋อ
ก็ต้องมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย
ค่ะ
7ก็คือ เราต้อง ทำยังไงให้หลับให้สนิท
การพักผ่อนสำคัญ
อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง
ค่ะ
ข้อที่8คือ เราจะต้องทำยังไงคือต้องตรวจหามะเร็งแต่เนิ่นๆคัดกรองตัวเองฮะ
คัดกรองอย่างนี้เหรอคะคุณหมอ ค่ะ
คัดกรองตัวเองก็คือคัดกรองว่า เราจะเป็นต่อมลูกหมากหรือเปล่าก็ตรวจเซลล์
อืม
มะเร็งเต้านมก็ตรวจเลือดมะเร็งปากมดลูกก็ตรวจ
ค่ะ
HPV แล้วก็ถ้ามะเร็งปอดก็ต้องเอ็กซเรย์ ต้อง check up แต่เนิ่นๆไม่ว่าเราจะมีครอบครัวมีประวัติหรือไม่มีประวัติ
ค่ะ
ก็ต้อง check up เป็นข้อที่ 8ข้อที่9ก็คือหลีกเลี่ยง
อืม
สารกระตุ้นให้เกิดมะเร็งทั้งหลายอย่างยาฆ่าแมลง
อยู่ในนี้ก็มีค่ะ
อยู่ในนี้ แล้วก็สารกันบูดผงกันบูด
เวลาเราซื้อผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆก็ต้องดูด้วย
แล้วก็อาหารที่ประเภทแบบใส่กระป๋องมา
อา
ฟรีซมา
สำเร็จรูป
สำเร็จรูปอยู่ในพวกไส้กรอกแฮมพวกเนี้ย หมักจนแบบมันมีสารปนเปื้อนเยอะแยะที่ก่อมะเร็งเยอะแยะไปหมด
อื ม
แล้วสุดท้ายแต่เดี๋ยวนี้เก่งมากก็คือเราสามารถตรวจยีนได้
อาใช่ค่ะคุณหมอเคยได้ยินเหมือนกัน
การตรวจยีนก็คือ เอาจากเลือดก็ได้
อืม
จากเซลล์ในกระพุ้งแก้มก็ได้
ค่ะ
เราเอาไปตรวจมันจะบอกว่า ยีนของเราในเซลล์ในกระพุ้งแก้มเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงจนมียีนที่ก่อให้จะทำให้ร่างกายเป็นมะเร็งขึ้นมาหรือเปล่า
อา
ถ้าขึ้นมานิดๆหน่อยๆ เราก็ต้องไปปรับพฤติกรรมเพื่อให้ ยีนตัวนั้นมันหายไป
อืม เปลี่ยนพฤติกรรม
การเป็นมะเร็งนี่เริ่มต้นทุนด้วย พันธุกรรมก่อน
ค่ะ
50% แต่พันธุกรรมจะไม่เกิดจะไม่แม่บางคนเป็นมะเร็งลูกไม่เป็นเพราะลูกมีพฤติกรรมที่ดีไม่กินมันไม่กินทอด
อืม ค่ะ
แล้วไม่กินยาฆ่าแมลงไปเยอะไม่กินสารนั่นนี่นั่นที่ก่อให้เกิดมะเร็งเขาก็ไม่เป็นก็โดยสรุป10ข้อที่เราต้องควรทำ
เพื่อเลี่ยงมะเร็ง
1. ดูครอบครัว
ค่ะ
2. กินอาหารมีประโยชน์ 3. ออกกำลังกาย 4. เลิกบุหรี่ 5. เลิกเหล้า 6. ก็คือเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย 7. ก็ต้องมีการนอนที่ดี 8 ก็คือตรวจหามะเร็งแต่เนิ่นๆหลังจาก 40 ปี
ค่ะ
9 หลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็ง 10 ก็คือตรวจยีนตัวเราเองว่าเริ่มจะมีพฤติกรรมไม่ดีที่ก่อให้เกิด
ยีนอืม
ยีนมะเร็งขึ้นหรือยัง
ค่ะ
ถ้ามีก็ไปปรับเปลี่ยนนะครับ
ค่ะก็คือพฤติกรรมมันส่งผลต่อเรื่องสุขภาพอย่างที่คุณหมอบอกว่า10ข้อที่ควรเลี่ยงหรือว่าข้อไหนที่คุณหมอเติมเข้าไปในเรื่องของการดูแลสุขภาพห่างไกลมะเร็งเราทำได้ทำเถอะมันดีต่อสุขภาพแน่นอนนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง